สวัสดีครับ ตัว EA นะครับสาย Breakout นะครับสายเล่นสั้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว ที่รวมตัว Indie ENV แล้วก็ Super Trend นะครับมาเป็น2ตัวช่วยกันกรองสัญญาณนะครับ ก็ จะได้ตัวสัญญาณที่แม่นขึ้นนะครับ ก็เป็นสายเล่นสั้นนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูคอนเซปต์ของตัวนี้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ซีรีส์นะครับน่าจะเป็นซีรีส์ของ ตัว ENV นะครับ ตัว Indie ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ มานำเสนอบ่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวใหม่ที่เรา คิดว่าน่าจะได้ผลดีที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับ ก็สาย Breakout นะครับ ก็ ลองดูนะครับสายเล่นสั้นนะครับ เป็นเวอร์ชัน1นะครับ ก็ การทำงานของ EA นะครับ ก็จะสามารถที่จะกำหนดการเปิดไม้เป็นชุดนะครับ สามารถที่จะกำหนดซอยไม้เทรดนะครับได้ จะ 5 ไม้หรือ 6 ไม้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้ให้ดาวน์โหลดไปทดสอบกันนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด MP4 นะครับ แล้วก็มาคลิก ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีไฟล์ EA นะครับ แล้วก็ คู่มือให้นะครับ จะมี EA นะครับที่เป็นเวอร์ชันของ Demo นะครับ แล้วก็ Indie นะครับมี 2 ตัวนะครับ ENV Breakout แล้วก็ตัว Super Trend นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ โอเค มาดูการตั้งค่านะครับ ก็ มีฟังก์ชัน แค่ 5 ฟังก์ชันนะครับ ก็ lot size นะครับล็อตเริ่มต้นนะครับ เราต้องการล็อตเริ่มต้นที่เท่าไหร่ นะครับ ก็ แนะนำ100 เหรียญขึ้นไปนะครับ สำหรับบัญชี standard นะครับ ใช้ได้ทุกโบรกนะครับ เจ้านี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวที่2นะครับ เป็นออเดอร์ก็คือเราสามารถที่จะ ยกตัวอย่างนะครับ เราต้องการเปิด 0.01 5 ไม้ นะครับ ก็คือเป็นการซอยไม้ก็จะเปิด 5 ออเดอร์นะครับ ซึ่งออก 0.01 นะครับ แล้วก็ close profit นะครับ เราต้องการให้ มีกำไร กี่เหรียญนะครับ ก็ถ้าใส่ 0 ก็ มากกว่าหรือเท่ากับ 0 นะครับ EA ก็จะเปิด จะปิดออเดอร์ให้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เรารันหลายคู่นะครับ ก็เปลี่ยนตรง Magic Number ต้องไม่ให้ซ้ำกันนะครับ 8799 หรือว่าเป็น 87 89 หรือว่า ยังไงก็ได้นะครับก็คือต้องไม่ซ้ำกันนะครับ Magic Number ตรงนี้ แล้วก็ตัว Max Order นะครับ ก็ 5 นะครับ ก็คือเป็นจำนวนหลอตก็คือให้ EA เราหยุดเปิดไม้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อินดี้ที่ใช้นะครับก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ มี ENV ก็คือเป็นลูกศร นะครับ เป็นลูกศรสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับ ส่วนตัว Super Trend ของเรานะครับ ก็จะเป็นลูกศรเหมือนกัน แต่ก็คือเป็นเส้นนะครับ ตรงนี้ ก็คือเป็นการ confirm นะครับยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็ indicator ของตัว ENV นะครับ ส่งสัญญาณเป็นขา sell นะครับ แล้วก็ตัว Super Trend นะครับ เป็น เส้นของสีแดงก็คือเป็นขา sell นะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell ให้ นะครับ การทำงานประมาณนี้นะครับ ก็ confirm จาก Super Trend ก่อนนะครับ แล้วก็ ตัว ENV Breakout ก็จะ มาเป็นตัว confirm อีกทีนึงถึงเข้าเงื่อนไขนะครับ โอเค ก็การเปิดออเดอร์นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ เราตั้งไว้ 5 นะครับ เขาก็จะเปิด 0.015 ไม้นะครับ เป็นเซตอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัว EA นะครับ ก็ตัว Super Trend นะครับ Scalping นะครับ ลองกับคู่ทองนะครับ Time Frame H1 นะครับ โอเค ก็ ทุนนะครับ คือลองแบบ challenge เลยนะครับ ว่าเราใช้ทุนแค่100 เหรียญนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับ หรือว่าท่านไหนที่มีทุนเยอะนะครับ ก็ลองดูนะครับ อาจจะทุน 500 เหรียญหรือว่าทุน 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญก็เป็น 0.0.1 ได้นะครับ ลอง ปรับตั้งดูนะครับ ก็การ setting ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวลอง backtest กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวโหลดตัว template เข้ามานะครับ env โอเค ก็ การทำงานนะครับก็จะ confirm จากตัว Super Trend ก่อนนะครับ ตัว Super Trend ก็จะเป็นสี ลูกศรสีเขียว นะครับ แล้วก็เป็นเส้นสีเขียวก็คือเป็น ตัว confirm นะครับว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าตัว ENV นะครับ Breakout ขึ้นลูกศรสีฟ้านะครับ เขาก็จะเปิดไม้ buy ให้เรานะครับ แต่ถ้า มีลูกศรสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Super Trend ยังเป็นเส้นสีเขียวอยู่ เขาก็จะไม่เปิดไม้ sell ให้เรานะครับ ก็คือเขาจะ bias หน้า buy นะครับ โอเค ก็ตัวนี้ backtest เป็น every tick นะครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ โอเค ก็เมื่อกี้ปิดไปแล้วนะครับ ก็ตัวลูกศรตัวนี้ก็คือเป็น Breakout นะครับถ้าเราเอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้ก็จะเป็นเขาจะบอกนะครับว่าเป็น confirm จาก Breakout นะครับเขาก็หลังจากจบแท่งนะครับ เป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ เขาก็จะเปิดไม้ buy ให้นะครับถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดไม้ buy นะครับ 5 ไม้นะครับ คอนเซปต์ของตัวนี้เลยก็คือเราสามารถที่จะซอยปิดนะครับ มี 5 ไม้นะครับเรากำหนดได้นะครับว่าจะให้เปิดไม้เดียวหรือว่า6ไม้หรือว่ากี่ไม้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่เราทำขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวดูจังหวะต่อไปนะครับ ก็ยังเป็น bias ของฝั่ง buy อยู่นะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัว Indie เป็น confirm ว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ Indie ตัว Super Trend โอเคจะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็น every tick นะครับเป็น control point นะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับโอเค การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ template โอเคเราก็จะได้เห็นการทำงานได้เร็วขึ้นนะครับโอเค ก็เมื่อกี้ที่ปิดไปนะครับโอเค ก็ Super Trend นะครับ confirm เป็น bias ฝั่ง sell นะครับ ก็จะรอตัว Indie ของ ENB นะครับ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงนะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell นะครับก็จะปิดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเปิดเป็นเซตหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเปิด 5 ไม้นะครับการทำงานจะประมาณนี้นะครับก็มีสัญญาณลูกศรสีแดงนะครับ ก็เขาจะเปิดหน้า sell นะครับ ก็จะเปิดเป็นเซตเหมือนกันนะครับ การทำงานก็ประมาณนี้นะครับโอเค ทีนี้ตัว สังเกตตัวนี้นะครับเป็นตัว Super Trend นะครับ confirm ว่าเฮ้ยเป็นขาขึ้นนะ bias ขาขึ้นนะครับเขาก็จะรอ ลูกศรสีฟ้าจาก ENV Breakout นะครับ รอสัญญาณ Breakout นะครับพูดง่ายๆ เขาถึงจะเปิดไม้ buy ให้เรานะครับ ซึ่งเป็น indicator ที่แม่นที่สุดนะครับที่ ของค่ายเราดูตอนนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆตัวที่ ทำคลิปไป ก็จะใช้ตัวนี้เกือบทุกตัวนะครับ เป็น Breakout นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ จะได้ เห็นการทำงานนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเปิดเป็นชุดไปเรื่อยๆนะครับ กำไรนะครับ ถ้าเราใส่0ก็หมายความว่า ตรง close profit นะครับ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เขาให้ปิดออเดอร์นะครับ ก็จะปิด ได้ตลอดนะครับ หลอตจะไม่มีการเพิ่มหลอตนะครับ 0.01 ทั้งหมดนะครับ เปิด 5 ไม้ก็ซอยเปิด 0.01 ทั้ง 5 ไม้นะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าทุนเราแค่ 100 เหรียญนะครับ ก็ อยากให้ไปทดลองนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันนี้ผมจะให้ตัว demo ไปทดลองทดสอบนะครับ เป็นตัว Scalping ที่แนะนำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งเราใช้ทุนแค่ 100 เหรียญนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับสำหรับตลาด Forex นะครับ โอเค ก็ขออนุญาต skip ไปเลยนะครับ น่าจะได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ก็ถ้าเราดูตรง กราฟนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะ ผลงานที่ดีนะครับ ก็ กราฟชันขึ้น 45 องศานะครับ แนะนำเลยนะครับตัวนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัว อินดี้ของเรานะครับ ของเราก็จะมี2ตัวนะครับ ตัว indicator นะครับ ก็จะมีตัว นี้นะครับ ก็เป็นตัวของ ตัว ENV Breakout นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามา setting ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ว่าเราใช้ตัว simple หรือว่าเป็น exponent หรือว่าเป็น smooth นะครับ ส่วนมากท่านใดอาจจะชอบ smooth นะครับหรือว่า linear เราก็สามารถมา adjust ตรงนี้ได้นะครับ MA ย้อนหลังไปกี่วันนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ อาจจะต้องการ 10 วันนะครับ ก็มาปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวของ Super Trend นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวของ ATR นะครับ ตัวนี้ก็คือเราใช้ตัว ATR นะครับ ถ้าเราใช้ Time Frame M30 หรือว่า H1 ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 10 แล้วก็ 14 นะครับ ก็ไปปรับตั้งได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้ condition ไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราก็เอาไปใช้กับของพอร์ตสอบกองทุนนะครับ ก็เราสามารถที่จะมาปรับแต่งตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ซ้ำกันกับตัวของในกรณีที่ใช้หลายบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ condition การเงื่อนไขการเข้าออเดอร์นะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว EA ตัว Breakout นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปทดลองกันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจใช้งานนะครับ ก็ถ้าต้องการ rebate คืนนะครับ ก็ CXM นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีแล้วก็แจ้งเลขที่ MT4 แล้วก็อีเมล แล้วก็ต้องรอกระเป๋า IB อนุมัติก่อนนะครับ ถึงจะได้ rebate นะครับ ในกรณีที่ต้องการรับ rebate นะครับ หรือว่าต้องการใช้กับโบรกอื่นนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปแล้วก็ไปโหลดลองทดสอบกันนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ